สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้จริงๆผมก็มีอีเวนต์จริงๆก็คือหลายอาทิตย์ติดกันละ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงซีซั่นของงานแต่งอีกครั้งในรอบปี แล้วก็ผมก็ไปเข้าร่วมอยู่หลายงานเหมือนกัน อันนี้ก็จะ บอกได้เลยว่าทุกอาทิตย์อีเวนต์เต็มไปหมดพอเราไปถึงงานแต่งงานหลายงานบางทีเราก็คิดว่าเอ๊ะ เนาะ เรา เคยไปงานของคนไทยก็หลายคน คนไทยเชื้อสายจีนก็หลายคน โอเคเราก็คงจะคุ้นเคยกับงานแต่งที่เป็นของเราอยู่แล้วมีการให้การ์ดใช่ไหมให้การ์ดกันไปเอาใครมาใครตอบอะไรก็แล้วแต่คนจัดการพอมาถึงปุ๊บถ้าเป็นแบบ มันก็จริงมันก็แล้วแต่คนแหละแบบไทยใช่ไหมมีพระสวดเช้ามีนู่นนี่นั่นพิธีมั่นถ้ายังไม่ได้มั่นสินสอดทองมั่นก่อนแต่งอะไรเงี้ยมีถ้าเป็นบ้านจีนก็จะมียกน้ำชา งานล่าสุดที่ผมไปของเป็นรุ่นน้อง <laughs> ก็คือยกน้ำชากันเยอะมากเนื่องจากญาติเยอะมากจริงๆ แล้วก็แบบพอรวม ญาติแบบฝั่งเจ้าสาวขึ้นไปนี่นึกว่าแบบเลี้ยงรุ่น <laughs> เหมือนแบบเลี้ยงครอบครัวคือเต็มเวทีแล้วแบบญาติฝั่งผู้ชายก็ไม่น้อยใช้ย่อยเองตอนที่เราอยู่จีนอ่ะมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างแบบว่า อย่างเราก็เป็นแบบนี้ของจีนเขาเป็นแบบไหน ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเล่าหรือยังแต่ว่านั่นแหละครับผมมีประสบการณ์การร่วมงานแต่งของคนจีน1ครั้งถ้วน โดยเป็นเพื่อนคนจีนของผม ที่ต้องบอกว่ารู้จักกันด้วยเกม คือเราเป็นทีมที่เล่นเกมเต้นด้วยกัน ก็นั่นแหละก็ถือว่าสนิทกันได้ระดับหนึ่ง ก็เขาก็เลยจะชวนไปงานแต่งเขา ถ้าจำไม่ผิดฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยคืออยู่เมืองอื่นแล้วก็มาทำงานที่เซี่ยเหมินมาทำงานหรือมาเรียนนี่แหละที่เซี่ยเหมินเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าตอนที่แต่งที่เซี่ยเหมินเนี่ย ก็คือ ไม่มีแบบว่าไม่มีแขกเยอะพอไม่มีแขกเยอะทำไงล่ะก็เลยเชิญเพื่อนที่สนิทนะเพราะว่าญาติมาก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกเพราะว่าอยู่แบบต่างเมืองอะไรเงี้ยมาลำบากและเขาจะต้องไปจัดที่บ้านเขาอยู่แล้วอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ก็เลยอยากให้มีแบบว่าเพื่อนเจ้าบ่าวบ้างอะไรบ้างเพื่อนฝั่งเจ้าบ่าวต้องเรียกงั้น ก็เลยมีการเชิญกันซึ่งผมก็ได้จับพลัดจับผลูเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าไปกินแบบว่าหม้อไฟกันคือผมมาเรียนจบแล้ว เรียนจบกำลังแบบว่าจัดของกลับแล้วก็เอาเป็น moment ที่แบบกำลังชิลๆว่าแบบ เอ้ยกลับมาเอาของกลับมาล็อตนึงแล้วก็กำลังกลับไปแบบช่วงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนแบบไปกินหม้อไฟกันพอไปกินหม้อไฟเสร็จปุ๊บเอาการ์ดให้เลยก็แบบไม่ตั้งตัวโดยปกติแล้วบ้านเราเวลาใครจะมีการ์ดเชิญใช่ไหมเราก็ต้องเตรียมตัวไว้แล้วแบบเขียนไว้เรียบร้อยหรือว่าแบบต้องเรียกว่าปริ้นไว้เรียบร้อยไม่ใช่เขียนปริ้นไว้เรียบร้อยว่าแบบเรียนเชิญใครถึงใครใช่ไหม ส่วนของจีนก็คือเป็นแบบ การ์ดสำเร็จรูป <laughs> แล้วก็แบบไม่สำเร็จรูปอย่างนั้นนะคือหมายความว่าสำเร็จรูปของเขาแล้วก็เขาก็จะเว้นแบบเหมือนเรียนเชิญใครเขาก็จะเว้นช่องว่างไว้ก็เลยแบบต้องเขียนเอาตอนนั้นจำได้เลยก็แบบว่างานแต่งก็จะมีแบบรายละเอียดใช่ไหมขอเรียนเชิญปุ๊บแล้วชื่อผมเขาไม่เคยรู้ชื่อจริงผม <laughs> นั่นเป็นข้อแรกทุกคนในทีมเกมเต้นไม่เคยรู้ชื่อจริงผมเลยคือชื่อจริงในแบบในภาษาจีนนะ เขาก็เลยเขียนแบบไทกัวเกอก็แบบว่าพี่คนไทย <laughs> ซึ่งเป็นชื่อที่ผมอยู่ในวงการนั่นแหละก็แบบไทกัวเกอแบบมาเชิญมาร่วมงานแต่งที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เฮ้ย งานแต่งว่ะ คือไม่แน่ใจเลยว่าแบบที่บ้านเราเป็นอย่างนี้ที่จีนเขาจะเป็นแบบไหนกันนะคือฉันควรจะแต่งตัวแบบไหนสูทไหมไทยไหมหรือยังไง คือแบบ ก็แอบกังวลเนาะมันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจออะ ตอนนั้นผมบอกเลยแบบก็คือเป็นกังวลเยอะมากคือเราเคยชินกับงานแต่งที่ไทยก็คือใส่สูทผูกไท ไปที่งานแล้วก็โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีที่หน้างานอะไรเงี้ยก็แบบ โอเคเราก็คิดว่าเราไปจีนเราก็มีสูทแบบตัวที่แบบว่าต้องเรียกว่าลำลองเนาะของ Uniqlo ที่แบบ เราก็ติดไปก็แบบก็จำได้ว่าแบบเราจะใส่ไปให้ดีที่สุดอย่างน้อยฮะก็ดีที่สุดแต่ต้องบอกว่าจริงๆนี่ก็เป็นความทรงจำอันเลือนลางแล้วเหมือนกันเนาะเพราะถ้าเราเทียบกับตอนนั้นที่จบมาถึงตอนนี้จริงๆก็ปีที่6แล้วอะ ก็นิดนึงผมก็จำไม่ได้หรอกว่าตัวเองใส่อะไรไปไม่ถ่ายรูปเป็นคนไม่ค่อยชอบเซลฟี่ตัวเองสักเท่าไหร่ก็เลยแบบจำไม่ได้จริงๆว่าตัวเองใส่อะไรไปแต่ก็จำได้ว่าเราก็ให้เกียรติงานเขานิดหนึ่งเสื้ออะไรชุดเราเตรียมพร้อมไประดับนึงแล้วอย่างที่2ก็คือ ซอง เอาละ คือซองบ้านเราเนี่ยมันก็มีมาตรฐานของบ้านเราใช่ไหมคือบ้านเราเนี่ยมันก็จะแบบว่า กำลังเพิ่งเริ่มงานให้500ต่อมาก็ให้1,000ฐานะดีหน่อยให้ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันทุกคนก็จะมีเรทแบบว่าเป็นของตัวเองว่าแบบ ว่าเป็นยังไงคือของผมเนี่ย ตอนนี้เนี่ยจริงๆก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็ให้ 1,000 คือยังไงก็ตามเพราะว่าผมเองก็รายได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเอาจริงๆเพื่อนสนิทน้อยด้วยแหละเพื่อนสนิทแต่เราจะให้เยอะหน่อยก็ประมาณนั้นก็ประเด็นนี้เนี่ยเราก็เลยถามคนจีนว่าแบบเอาเนี่ยปกติคนจีนให้กันยังไง เพราะแบบเราเคยจำได้เหมือนแบบ ก็เป็นความทรงจำในวิชาเรียนอะไรที่บอกว่าแบบวัฒนธรรมจีนทุกอย่างต้องเป็นคู่เพราะว่างานแต่งเป็นงานคู่ถูกไหมครับ แม้กระทั่งอักษรที่ใช้ในงานแต่งจีนที่เราเห็นกันในตามงานต่างๆที่บ้านเราก็เห็นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยอ่านว่าฉี่ก็คือความสุขแต่จริงๆเขาเรียกว่าช่วงสี่ก็คือเอาสี่ความสุข2ตัวมาติดกันก็คือคน2คนที่แต่งงานกันนะครับมันก็คือความหมายของคน2คนที่แต่งงานกันมาอยู่ด้วยกันก็กลายเป็นความสุขที่แบบความสุขขนาดเบิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือช่วงสีที่ โอเค มันต้องมีเพราะฉะนั้นความหมายก็คือการที่เราจะเอาอะไรไปให้ ก็ต้องเป็นคู่ก็จำได้ว่าแบบสนิทมากเราให้ไปเลยแบบว่า800หยวนอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเลข8เพื่อความมงคลใช่ไหมเลข8เท่ากับ มีเงินมีทรัพย์เลข6หมายถึงว่าความราบรื่น6แต่ว่า แล้วก็4นี่ห้ามให้ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆ4ก็เป็นเลขเอาไม่มงคลเนาะก็หมายความว่าตายแต่ว่าเหมือนงานแต่งก็ไม่ค่อยมีใครให้4 400ก็200หยวนอะไรเป็นคู่กัน ก็แบบ คิดแหละข้อแรกพอได้ยิน800แบบ800เลยเหรออยู่นี่ให้1,000 เดียว <laughs> อยู่ได้แล้วตอนนั้นเพิ่งจะแบบว่าเพิ่งจบมาก็จริงออกก็รวม6ปีเนาะแต่เงินเดือนมาไม่ขึ้นไงก็แบบ จะเอายังไงดี ก็สุดท้ายผมก็เลยถ้าจำไม่ผิดผม น่าจะให้ไป200หยวนแล้วก็แยก2ซองเป็น200 200เป็น400แต่ก็เอาเหอะ นั่นแหละคือเราไม่อยากให้แบบดูน่าเกลียดมากคือเราก็ไม่อยากให้200เราก็เลยให้400แต่400มันเลขไม่ดีก็เลยแบ่งเป็น2ซองก็อย่างน้อยก็เป็นคู่ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาไปคิดหรือเปล่านะเอาจริงๆนะตอนนั้นถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเพื่อนเขาฟังภาษาไทยไม่ออกก็คงไม่มาฟังพอดแคสต์แล้วหรอกมันก็เป็นสิ่งที่เราก็พูดยากเราก็ให้ยากเพราะเราก็ไม่รู้วัฒนธรรมของเขากับวัฒนธรรมของเราซึ่งแตกต่างกันนั่นแหละฮะ อันนี้ผมก็เคยได้ยินว่าแบบเฮ้ยการใส่ซองในงานแต่งเนี่ยมันเหมือนแบบ มันคือการขิงระหว่างเพื่อน คือเอาไม่รู้ว่าระหว่างเพื่อนหรือคนสนิทหรืออะไรก็แล้วแต่ก็แบบ ต้องใส่หนาใส่หนักบางคนแบบว่าโอ๊ย 8,000 หยวน8888ไปเลยแบบเฮงเฮงเฮงไปเลยคือแบบ6666ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ใครจะอวดก็อวดนะเราไม่มีตังค์เราบอกเลยใครจะอวดก็อวดเลยเชิญฮะเป็นอย่างหนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าแบบเราก็ไม่เคยชินตรงงานเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาก เราคงจะรีวิวอะไรไม่ได้มากเพราะว่าจริงๆก็เคยรีวิวมาแล้วอันนี้จะต้องพูดกันจริงผมเคยรีวิวมาแล้วตอนปี 2020 คือนานมากแล้วมันคือ3ปีที่แล้วละ ก็ กลับมาที่ไทย คือตอนอยู่ที่ไทยเนี่ยผมเคยพาเพื่อนคนจีนไปงานแต่ง ของเพื่อน อันนี้ต้องบอกว่าพาไป2ครั้งมี2คนพาไป2งานต้องเรียกอย่างนั้นเพราะว่าแบบคนแรก ก็ตลกสุดแล้วคนแรกคือ เกิดสถานการณ์สารพัดสารเพเป็นแบบว่าอดีตตำรวจจีนนะครับแล้วก็ไปทำงาน UN ปรากฏว่าแบบมีอุบัติเหตุที่ว่าไม่สามารถบินได้ตอนแรกจะบินวันนั้นแล้วเหมือนกับแบบเครื่อง delay หรือว่าวีซ่าไม่ผ่านหรืออะไรสักอย่างแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเหมือนจะได้แล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบก็ fail เยอะมากก็เลยบอกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้กำลังไปงานแต่งพอดีเดี๋ยวเราไปรับจากสนามบินแล้วก็ไปงานแต่งคือสภาพมันเลย คือเขาก็บอกเขามีชุดสวยอยู่เขาก็โอเคแหละเดี๋ยวแต่งแบบชุดทางการไปนะ แล้วก็แบบโอเคได้ก็ไปรับจากสนามบินดอนเมืองตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดแต่งรามาการ์เด้นก็คือทางผ่านพอดีก็แบบผ่านวนไปแล้วก็วนกลับก็มาถึงปุ๊บเขาบอกว่า ขอสิ่งหนึ่งเลยว่าขอแบบว่ามางานแต่งเพื่อขอรับ ต้องเรียกว่าแบบพลังแห่งความสุขพลังบวกคือก็ต้องบอกเนาะว่าคนจีนเขาก็มีความเชื่อเรื่องของแบบพลังเนี่ยถ้าเราพูดกันในแบบว่าหนังจีนเขาเรียกว่าชี่ใช่ไหมมีชี่มีกระแสจิตมีกระแสต่างๆก็แบบว่าขอมารับแบบฝูชี่ขอมารับพลังแห่งความสุขซะหน่อยอีกข้อหนึ่งเคยพารุ่นน้องที่มหาลัยเขาก็มาสอนที่นี่ที่ไทยนะครับมาแลกเปลี่ยนเป็นแบบครูสอน ก็ตอนนี้ก็ยังสอนอยู่นะที่ภาษีเจริญก็ก่อนที่ผมจะย้ายมานี่เราก็เจอกันหลายรอบเลยคือแบบว่าก็เป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ยก็มีอยู่วันนึงก็คือช่วงเขาเพิ่งมาใหม่นี่แหละพอดีเพื่อนผมแต่งงานก็แต่งงานที่นครปฐมก็บอกเฮ้ยบอกเดี๋ยวโฉบแล้วรับไปเลยไปเปล่าอะไรเงี้ยก็บอก ก็ชวนจริงๆว่าเขามี2คนเราก็ชวนมาให้2คนปรากฏว่าอีกคนนึงไปไม่ได้แล้วก็เลยแบบมาชวนคนนี้ก็เอาไปไปไปก็โฉบฟึชไปที่โรงเรียนร้อย คือสิ่งแรกที่เราอยากพาเขาไปดูก็คือแบบคืองานแต่งเราแล้วก็งานแต่งแบบนักเรียนนายร้อยที่ด้วยปกติแล้วถ้าพูดถึงคนต่างชาติมันก็คงมีโอกาสเจอได้น้อยอ่ะใช่ไหมครับคือเขาเจองานแต่งคนธรรมดาอาจจะเยอะ แต่ว่าเขาไม่ได้เจองานแต่งนักเรียนแบบว่านักเรียนเหล่าอะไรอย่างนี้แน่นอนคือค่อนข้างน้อยจริงๆถ้าไม่ได้แบบ เผอิญอะไรอย่างนี้ก็เลยพาไป ตอนนั้นก็จำได้ว่าแบบน้องเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยแต่งตัวยังไงเราก็บอกเฮ้ยแต่งตัวธรรมดาก็คือโอเคสุภาพแบบงานก็งานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคน้องก็แบบเลือกชุดสีพื้นไปบอกอ้าวมีธีมนะก็คือแบบอ๋อง่ายๆสีอ่อนสีชมพูอะไรเงี้ยมันก็ใส่ไปได้รู้สึกว่างานของเพื่อนจะไม่มีธีมเป็นพิเศษ แล้วก็แบบก็ไปถึงปุ๊บ น้องก็โอเคทุกคนเตรียมตัวเรียบร้อยพร้อมเข้างาน ของเพื่อนจำได้ว่าแบบจากที่โรงเรียนแนวตำรวจแล้วก็เป็นโต๊ะจีน โอเค โต๊ะจีนแบบคนจีนนั่งแล้วก็ ยังไงนะ <laughs> คือคนที่จีนก็มีแหละแต่ก็แบบ เราเสิร์ฟของไม่ค่อยเหมือนเขาเอาเหอะ ข้ามไปแล้วเราจะข้ามเรื่องอาหารของโต๊ะจีนเราไปที่แตกต่างเพราะวันนี้เราไม่ได้มารีวิวเรื่องอาหารโต๊ะจีนกับอาหาร โต๊ะจีนจีนกับโต๊ะจีนไทยอ่ะข้ามไปก็มาถึงตอนงานแต่งคือแบบวันนั้นก็แนะนำแบบว่าเหมือนขั้นตอนต่างๆของงานแต่งในบ้านเราใช่ไหมว่าแบบเริ่มมามีใครขึ้นก่อนใช่ไหมมีประธานขึ้นก่อนกล่าวอ้าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอบคุณเสร็จแล้วก็ของในร้อยแล้วก็จะมีซุ้มกระบี่ลอดซุ้มกระบี่ตัดเค้กเสร็จเอาให้นู่นที่นั่นก็เลยแบบแนะนำแบบเนี่ยซุ้มกระบี่ซึ่งมันเป็นความพิเศษของนักเรียนในร้อย ทหารตำรวจอะไรเงี้ยก็จะมีซุ้มกระบี่ให้ เราจะจัดซุ้มกระบี่ก็เป็นการลอดแล้วก็รับเข้าสู่ แบบว่าครอบครัวของ ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบโหตื่นตาตื่นใจมากแบบว่าไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนเงี้ยก็ตื่นตาตื่นใจจนจบน้องเนี่ยเขาตื่นตาตื่นใจมาแบบทุกช็อต <laughs> เพราะไม่ที่บ้านมันไม่เหมือนกันไงที่จีนเขาไม่เหมือนกัน ก็แบบตื่นตาตื่นใจถ่ายรูปเก็บบันทึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเราก็เพราะว่าจริงๆผมมาสายนิดนึง ก็เพราะว่าแบบฝนตกรถติดอะไรเงี้ยแล้วแบบก็เลยไปถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเก็บตก ตอนไปถ่ายรูปอ่ะ คือเราก็ ขึ้นไปถ่ายตามปกติใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็พอถ่ายเสร็จปุ๊บ น้องเขาแบบว่าเปิดกระเป๋าแล้วก็หยิบแบบปุ๊บบอกว่านี่เป็น เหมือนแบบว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะจำไม่ได้ว่าเป็นกระดาษตัดหรือว่าผ้าปัด เป็นแบบ นี่คือมังกรกับหงส์เป็นแบบว่าให้กับคู่สามีภรรยาซึ่ง แบบว่าก็เหมือนกิ่งทองใบหยกอะไรแบบนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ยื่นให้เพื่อน แล้วผมก็คือเป็นล่ามให้กับน้องเขา <laughs> ก็จำได้ก็แบบแอบตกใจนิดนึงปกติบ้านเราเขาไม่ได้ให้ของขวัญกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวตั้งตัวไม่ทันเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองก็งง <laughs> ก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกัน ก็แบบครับขอบคุณมากครับอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอเคโอเค นี่ก็คือต้องบอกว่าเป็นแบบว่าวัฒนธรรมที่เราไม่เคยเจอกันมาเนอะทั้งสองฝั่ง ที่แบบว่า ในงานแต่งแล้วเรามีไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ถือเป็นประสบการณ์ดีๆ <laughs> เป็นประสบการณ์ดีๆนะจริงๆน้องเขาก็ชอบ ก็ติดใจจริงๆต้องพูดถึงว่าน้องคนนั้นคือตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ายังสอนอยู่ที่ภาษีเจริญเขาบอกว่าเฮ้ยวันก่อนเนี่ยเหมือนที่โรงเรียนเขามีหอประชุมก็เขาก็จัดงานแต่งแบบ คืออยากไปสัมผัสมากแบบว่าเหมือนงานแห่ คืออยากได้แบบว่าขันหมากอยากไปร่วมอยากไปมีส่วนร่วมก็โอเคได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวถามให้ว่าแบบ อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวพาไปโอเค ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอน้องคนไหนที่มี แต่งขันหมากนะฮะก็ <laughs> อยากไปสัมผัส เดี๋ยวไปพาไป ว่ากันไปโอเคครับก็วันนี้เอาไว้เท่านี้เนาะก็ถือว่าเป็นแบบว่าเรื่องเล่าจากงานแต่งต่างๆแล้วก็วัฒนธรรมที่แตกต่างก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ฟังมาถึงจนจบนี่นะครับงั้นก็วันนี้ขอตัวกันนะครับไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ